สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลินจะมาเล่าเรื่องแมวดำนะคะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะลินรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ มีพี่ๆคนไหนชอบแมวบ้างคะลินเนี่ยทาสแมวเลย หลายปีที่ผ่านมานี้ลินได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแมวดำนะคะของศาสตร์แม่มด ซึ่งเหล่าแม่มดเนี่ยก็จะเลี้ยงแมวไว้จับหนูที่คอยมาทำลายสมุนไพรแล้วก็ยาปรุงรักษาของเขาอะค่ะ ซึ่งดั้งเดิมแล้วเหล่าแม่มดก็ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงแต่แมวสีดำนะนะคะ เพียงแต่ว่าสีดำหลายๆคนมักชอบคิดว่าเป็นสีที่อัปมงคล แล้วแม่มดเนี่ยก็ชอบเลี้ยงแมวด้วยก็เลยมีคำเล่าลือต่อๆกันมาว่าแม่มดเนี่ยอาจจะชอบเลี้ยงแมวสีดำ ซึ่งความเชื่อนี้ก็ได้ก้าวข้ามผ่านหลายๆทวีปมาสู่ทวีปเอเชียของเรา คนไทยเราก็ยังเชื่อนะคะว่าแมวสีดำเนี่ยเป็นแมวอัปมงคล ด้วยสีที่ดำสนิทในยามค่ำคืน บวกกับตาสีเหลืองอันน่ากลัวนั้น คนเราก็เลยเชื่อว่าแมวสีดำตาสีเหลืองนี้จะนำความโชคร้ายมาสู่ตนได้ค่ะ ในยุคหลังๆมานี้ คนเราได้มีการรณรงค์ให้เลี้ยงแมวดำเป็นแมวบ้านได้นะคะ ลินนาเห็นด้วยกับแคมเปญนี้มากๆเลย ก่อนหน้านี้แมวดำได้เป็นแมวที่ถูกทอดทิ้งมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยล่ะค่ะ ซึ่งน่าสงสารมากๆเลยนะคะ หากแมวเลือกเกิดไม่ได้ออกมาเป็นสีดำปีทั้งตัวนี้ ก็ต้องถูกทิ้งตามสถานเลี้ยงสัตว์กำพร้า หรือว่าถูกตามทิ้งตามท้องถนนได้ค่ะ นิสัยของแมวดำนั้นอันที่จริงก็แตกต่างจากแมวสีอื่นๆเหมือนกันนะคะ คนที่เคยเลี้ยงแมวดำมาแล้วก็จะรู้ว่าแมวสีดำเนี่ยขี้อ้อนมากๆเลย แถมยังจับหนูเก่งมากๆด้วย ด้วยขนสีดำของมันนั้นทำให้มันสามารถอำพรางตัวในยามกลางค่ำกลางคืนหรือในที่มืดๆได้ดีมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นผลดีในการดักจับสัตว์ต่างๆ ตามที่มันต้องการได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงน้องเหมียวสีดำเพื่อใช้ในการดักจับหนู ดักจับแมลงจึงเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ในศาสตร์แม่มดกับแม่มดบางกลุ่ม ก็ยังเชื่อว่าแมวดำเป็นแมวนำโชคด้วยนะคะ น่ารักแบบนี้จะทิ้งกันได้ยังไงเนาะ